ข้อนี้โจทย์ถามว่าข้อใดไม่เป็นจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะนี่คือแบ่งเป็นสองประเภทก็คือจำนวนเต็มกับเศษส่วน ดังนั้นจำนวนตรรกยะเนี่ยก็คือจำนวนที่สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ มาดูทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่ง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่เนี่ยเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็เป็นตรรกยะ ส่วนข้อสอง รากที่สองของห้ายกกำลังสี่ รากที่สองเนี่ยก็คือ มันก็คือการยกกำลังด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นเราสามารถเขียนได้ว่า ห้ายกกำลังสี่ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองและจากเรื่อง เลขยกกำลัง ถ้ากำลังซ้อนกันเรานำกำลังมาคูณกัน สี่คูณกับเศษหนึ่งส่วนสองได้ สอง ซึ่งห้ายกกำลังสองเนี่ยเท่ากับยี่สิบห้าซึ่งก็เป็นจำนวนเต็ม ที่มาดูข้อสาม หนึ่งจุด สองสามสี่สามสี่ซ้ำ ทศนิยมซ้ำเนี่ยเราก็สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้เช่นกัน ซึ่ง หนึ่งจุดสองสามสี่สามสี่ซ้ำเนี่ยเราสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ หารด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนข้อสี่รากที่สามของ ยี่สิบเจ็ด ส่วนแปดเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือ สาม ยกกำลังสาม ส่วนแปดเนี่ยก็คือ สอง ยกกำลังสาม ดังนั้น สาม ส่วนสอง ยกกำลังสาม และยกกำลังซ้อนด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม ก็จะได้เศษสามส่วนสอง ซึ่งเป็น เศษส่วนเราก็ มันก็เป็นจำนวนตรรกยะ สำหรับข้อห้าเนี่ย พายมันเป็นจำนวนอตรรกยะ โดยมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เป็นค่าโดยประมาณเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันเป็นทศนิยม ไม่ซ้ำแบบไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำจำนวนใดๆไปคูณกับจำนวนอตรรกยะ ผลลัพธ์มันก็จะได้ยังคงได้อตรรกยะอยู่ ดังนั้น ข้อที่ไม่เป็นจำนวนตรรกยะก็คือข้อห้า